นี่ค่ะเพื่อนๆ เราเปิดประตูเข้ามาจากข้างนอก เราก็จะมาเห็นเลยค่ะ ซานตาคลอสตัวน้อย รองเท้าคุณสามีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องซักล้าง ก็คือห้องเครื่องซักผ้า แล้วก็ห้องแช่ช่องแข็งอยู่ตรงนี้ค่ะ freezer นะคะ น่าอยู่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ซานตาคลอสตัวน้อย เราได้บ้านเลขที่ 7 นะคะ มีที่แขวนเสื้อให้ใส่รองเท้าด้วย พัดกับสามี สามีพามาเที่ยวค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ ต่อมาเป็นห้องรับแขกค่ะ ครอบครัวใหญ่มาเที่ยวได้สบายเลยค่ะ Living room ห้องดูหนัง แล้วก็จะมีโต๊ะอาหารนะคะเพื่อนๆ แต่นี้เป็นโต๊ะอาหาร นี่คือโต๊ะอาหารค่ะ นั่งได้หกคน เราก็มีขนมมานะคะเพื่อนๆ เตรียมพร้อมมากค่ะ คุณแม่เตรียมพร้อม เดี๋ยวเราก็จะมาทำอาหารกันนะคะ มีเทียนให้จุดด้วยนะคะ 15 องศาในห้องกำลัง มีเตาผิง คุณสามีก่อไฟผิงไฟให้ค่ะ เครื่องครัวเราเอามา เรามาเอามาแต่อาหารนะคะเพื่อนๆ เครื่องครัวพัดก็มีผัดไทยผัดหมี่โคราช เขามีเฟอร์นิเจอร์ให้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ อุปกรณ์เครื่องครัว ต้มกาแฟไม่เป็นต้องให้สามีช่วยค่ะ เดี๋ยววันนี้สามีจะทำทากุให้กินค่ะ นี่คือทากุอาหารนอร์เวย์นะคะ ผัดใส่หมูนะคะ คล้ายๆ ทำคล้ายๆ ลาบบ้านเรา แต่ซอยทุกอย่าง สามีน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อไฟให้อุ่นแล้วนะคะ สวยจังเลยต้นคริสต์มาส โต๊ะค่ะ ขับรถ 20 นาทีจากในเมืองค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆ เลยนะคะ ไม่หนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ อยู่ข้างนอกหนาว อยู่ตรงนี้อุ่นมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณสามีพามาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูวิวตอนเช้านะคะ เพื่อนๆ ดูห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็ชักโครกนะ ขนาดห้องน้ำยังกว้างเลยนะคะเพื่อนๆ ครอบครัวใหญ่มาเที่ยวได้นะคะ ต่อมาห้องนอนห้องแรกค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ จะเป็นเตียงสองชั้นค่ะ ใครที่มีลูกเล็กสองคนก็มาได้ค่ะ ครอบครัวใหญ่ ห้องนอนห้องแรกก็จะมีเก้าอี้มีชั้นใส่ของนะคะ ทักทายจากนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ ห้องนอนห้องที่หนึ่งสวยมากค่ะ ปิดก่อน ต่อมาห้องนอนห้องที่สองคุณสามีบอกว่าเราสองคนนอนห้องนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาของมาใส่ มีที่วางกระเป๋านะคะ มีห้องนอนผ้าห่ม ผ้าห่มหมอน เตียงใหญ่มากค่ะ มีวิวหน้าต่างด้วย เห็นสามีบอกว่า ตอนเช้าเราจะเห็นวิวทะเล ทะเลสาบ อันนี้ห้องนอนห้องที่สองค่ะเพื่อนๆ ต่อไปห้องนอนห้องที่สามค่ะ ครอบครัวใหญ่มาเที่ยวได้สบายมากเลย นี่เลยค่ะ ห้องนอนห้องที่สาม มีเก้าอี้หนึ่งตัว มีชั้นวางของ น่าอยู่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สองตายาย มากันแค่สองคนนะคะ <laughs> แต่คุณสามีเอาบ้านหลังใหญ่เลยนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดติดตามกด Subscribe ให้กระดิ่งสั่นกิ้งกิ้งด้วยค่ะ สองตายายมาฮันนีมูนรอบสอง เรามาเที่ยวด้วยกันเดือนธันวาเหมือนมาฮันนีมูนรอบสองเลยค่ะ ห้องน่าอยู่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกห้องสะอาดสะอ้านน่าอยู่ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ